นึกถึงท่านนะ นึกไม่ออกก็ลืมตาดูนะ ขอบารมีท่านน้อมกำลังจักรพรรดิ ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตผ่านที่เรา กำหนดไปสามโลกธาตุกำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดนั่นแหละอัญเชิญเทพพรหมทั้งหลายทุกภพทุกภูมิโลกของวิญญาณโอปาติกะ บริเวณนี้บริเวณใกล้เคียงบริเวณไกลไปแถวบ้านเรานะ ที่ทำงานที่เราอาศัยนั่นนะที่เราเลี้ยงชีพนั่นแหละ หลวงตาอ้อยในหลวงนะรัชกาลที่9พระสยามพระศรีสยามวีรกษัตริย์วีรบุรุษวีรสตรีทั้งหลายเจ้าพ่อหลักเมืองพระเจ้าเมืองพระทรงเมืองทุกจังหวัดพญาครุฑยักษ์นาคคนดันลับแลพระศกกุมพันพ้องบริวาร ชาวป่าหิมพานต์ทั้งหมด ฤาษีดาบสนักบวชทั้งหลายพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศกแม่ธรณีสอดพร้อมกับเรานะฮะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันธังสีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธ ธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตน ญาณ มณี นพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อา หังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อา หังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ